เสือมาถึงเรียบร้อยแล้ว มาถึงบ้านแม่อ๊อฟแล้วจ้า ขนของไปเต็มคันรถเลยนะคะ โอ้ย บักพร้าวซื่อๆ กับบักหลายแล้วพี่น้อง อิหยังไปถึงหนาวใส่เสื้อกันหนาวเลยบ่ ป๊าด ไปถึงใส่เสื้อกันหนาวเลย คือสิหนาวแฮงบ่ หนาวแฮงบ่เสือ หนาวแรงบ่ โอ้ หนาวแฮงว่ะที่นี่
สวัสดีครับ อากาศหนาว
ไปถึงเร็วเนาะ มาถึงเร็วเลยนะคะ
คนทอดอันนั้นเดี๋ยวแม่ละแกงพอ 10 ท่าน เออ นั่นแหละ ดีใจที่มาถึง เดี๋ยวก็ไปช่องเสือเด้อ เดี๋ยวแม่ก็จะลงไลฟ์ก่อน แล้วทำกับคงกับข้าว อุ่นจังล่ะ
หนาวแฮงบ่เสือ
ไงอยู่
หนาวแรงบ่
นี่รวมทีม
ไปถึงแล้วนะคะ
นี่ แม่ออฟวันจันทร์ เสือวันจันทร์ คุณบุญมีวันจันทร์นะคะ รวมทีม
มาถึงแล้วนี่ ถึงเรียบร้อยแล้ว ถึงเลย
อ้วน
แม่ออฟทำกับข้าวรอ ไปถึงเพิ่นหนาว เพิ่นใส่เสื้อแขนยาวหนาวเลยว่านี่ โอ้ย หนาวคักหนาวแน่ ทุ่มกว่า
เนาะบัดนี้
ไปฮอดเร็วคักยังว่า ไปแต่กว่า ถึงแล้วนะคะ เสือพาไป ถึงบ้านไร่ภูหลวงเรียบร้อยแล้วจ้า
เสือขับรถเร็วอยู่เนาะ
จะบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะเนี่ย
โอ้ นั่นแหละพูดน่ะ
มะพร้าวไปเต็มคันรถเลย ถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้วจ้า
อ้าว บ่ได้ถามก็ให้นอน ไม่ต้องถาม
ดีใจด้วยเพราะนิ่มถึงแล้วนะคะ
หวาน
หวานหอม
หอมชื่นใจนะครับ
อะไรก็อร่อยหมดเลย เสือพาไป กินอะไรที่จะไม่อร่อย กินหยังก็แซ่บเบิดละเจ้าเนี่ย แซ่บหมดทุกอย่าง
รอบที่แล้วอะ ที่พ่อปาแม่ออกมาใช่ไหมนะฮะ แล้วเขาก็พูดกับเจ้าของสวนยังไงไม่รู้นะ ไปไปมามาก็เลยได้เจรจานะฮะ ติดต่อซื้อขายเอาไปนะ ขายอยู่ที่ร้านน้ำปั่นเขาที่กกอกนั่นแหละ ทีนี้ปรากฏว่า น่าจะเกิดการแบบประทับใจนะฮะ
มันหอมนะคะ
ติดอกติดใจ
เห็นไหม เสือกินอร่อย
นะ คุณผู้ชมนี่นะฮะ
แกบอกอยู่ว่าถ้าเสือลำบากก็ไม่ต้องเอามา
เอาไปได้นะครับ
หาซื้อ แกบอกว่าถ้าเสือลำบากก็ไม่ต้องเอามา
มันเป็นรถเก๋ง ทีนี้มันเอาไปเป็นทลายไม่ได้นะคุณผู้ชม
นี่นะคะ
น่ะ
ยายก็เลยต้องถอดออก
มันเอาเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ มันจะเกะกะ เพราะว่ารถพี่เสือเป็นรถที่ติดแก๊ส
ตอนพ่อเปาเอาไปอ่ะ เอาไปทั้งทลายได้
เพราะเขารถปิกอัพไง รถพ่อเปา รถพี่เสือติดแก๊ส ทีนี้ข้างหลังเนี่ยมันจะมีไอ้ตัว
แต่ได้เยอะมากเลยนะคะ 250 บาทนี่ได้
ตัวล้อนะฮะ ที่อยู่ข้างบนนะครับ
อันนี้เขาแถม
ใส่กระสอบไป ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ นับได้
60 กว่าลูก 60 กว่าลูกหรือ
60 กว่าลูก
แต่แกเอาเงินแค่ 250 บาท
แต่เจ้าของสวนคิดตังค์แค่ 25 ลูก
ใช่ ที่เหลือเขาให้
ที่เหลือแถมให้หมดเลย
เขาใจดีมาก เขาพายายไปเก็บผักหวาน ไปเก็บ
ดูเนื้อ
ไปเก็บมะ
นี่ลูกที่แถมนะเนี่ย
ที่แถมนะเนี่ยยังสวยเลย
ที่พี่เสือกินคือลูกที่แถมนะคุณผู้ชมนะครับ โอ้ ทำไมกล้องลายเหรอ สงสัยพี่เสือเอากล้องไปโดน
เอามือไปโดน
เนี่ยนะครับ
ที่แถมนะคะ FC นะคะ
ดูเนื้อนะคุณ โอ้โห
ไปกินอร่อยเลยค่ะ คุณเอ สวัสดีค่ะ
ดูเนื้อดิ สวยมากนะครับ
คุณเจ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ใครก็เห็นยายไปไลฟ์อยู่ที่สวนเขาเห็นไหมคะ เก็บจากต้นเลยนะคะ สวนเขาเยอะมากเลยนะคะ ที่ใครเข้าไปดูเมื่อเช้าเนี่ย ยายไปไลฟ์ที่สวน
ถึงต้องสั่งมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม จากสุรินทร์ไปถึงสี่กอนะฮะ
ถึงบ้านแม่ออฟแล้วนะคะ FC นี่นะคะ กำลังขนมะพร้าวลงนะคะ กับพ่อนิ่มนะคะ
ก็เลยเอาแต่ลูกที่แบบใหญ่ๆ สวยๆ มา
เอาลงจากรถแล้วนะคะ ไปถึงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเพิ่นว่า
มีเรื่องเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวให้ดูตอนหลังนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูที่ก่อน ต้องรอดูนะคุณผู้ชมว่าคืออะไรนะ เรื่องเซอร์ไพรส์
พ่อนิ่มช่วยยกนะคะ มีข้าวสารไปฝากพ่อนิ่มด้วยนะคะ นั่น
มีเรื่อง
นู่น เต็มคันรถเลย
ถุงปุ๋ยนิ่มกกอก อันนี้ไปไหนมา ทำไมถึงวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ใส่อะไรไป
ใส่อะไรไปที่บ้านยายสมรน่ะ
ข้าว ข้าว เออ
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียว
เหรอ
เออ วันที่ไปน่ะ
เอาวันที่ไปเอาข้าวเหนียวไปเหรอ อ๋อ
ยายสมรว่ามันอร่อยก็เลยว่าจะ
นี่นะฮะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะฮะ ใส่ข้าวเหนียวจากกกอก ไปบ้านยายสมรที่สุรินทร์ แล้ววันนี้กระสอบนี้ก็ได้กลับคืนมาพร้อมนะมะพร้าวนะ คุณผู้ชมดูนี่นะฮะ นี่
<laughs> ยายนี่แหละไปเอามาใส่ให้
สวยๆ ดู นี่ ลูกละ 10 บาท เหลือเชื่อมากเลยนะฮะคุณผู้ชม นะ แล้วหอมหวานอร่อยมากนะ เดี๋ยวเราไปดูแกงนะ เสร็จหรือยังเนาะ
แม่กินด้วยเด้อแม่ เป็นตาแซ่บแท้
เดี๋ยวเราจะมาชิมก่อน
มาเสือมาชิมก่อนเลย หมดแล้ว
กินด้วยเด้อ เป็นตาแซ่บแท้
ตำถั่ว ถั่วได้มาจากไหนครับ
ถั่วจากสวนพระอาจารย์
นู่นเสือไปถึงก็ได้กินแล้วนะ FC กินน้ำ กินน้ำ พุ่น เห็นบ่
แซ่บมากเลย
แม่ออฟตำถั่วให้กินนะคะ FC <laughs> มะพร้าวยายก็เอาไปให้เยอะเลยนะคะ ว้าย เพิ่นบ่ได้กินข้าวเที่ยงนะ เพิ่นหิวข้าวพี่น้อง แกไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ
มะเขือเขาเรียกมะเขืออะไรนะ
มะเขือเอิก มะเขือคาย
มะเขือคาย
บ้านเจ้าเอิ้น
มันจะเป็นลูกสี
แม่ออฟตำถั่วให้เสือพาไปกินแล้วเด้อพี่น้อง
เสือไปก่อนเลย
นี่
สุดยอด
โลละไป ติบข้าวถูก
โอ้ กระติบข้าวทำไมใหญ่จัง
<laughs> โอ้ย แซ่บ กินน้ำ กินน้ำ
คุณผู้ชม เดี๋ยว
ตามไป
ขอชิมอีกคำหนึ่งนะ
โอ้ยเนาะ
จะตรงนี้เลยนะ
แซ่บ ปากกว้างหมดแล้ว เป็นตาแซ่บ กินด้วย
ปลาทูทอด เดี๋ยวผักหวานก็อีกสักแป๊บก็มาตามมา เอาไปทอดต่อยก่อนเลยเด้อ
พ่อนิ่มเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้
คุณผู้ชมดูนะ กระติบข้าวทำไมมันใหญ่จัง ได้มาจากไหนยังไงครับ
มันมาจากอำเภอ
ของฝากจากพ่อช่อ